ช็อกกันทั้งประเทศ เขมรยืนดูทหารไทยทำงาน ผวาโดนไทยปิดตายโอเสม็ดสร้างรั้วลวดหนามและกำแพงคอนกรีตกั้น จนทำเอาไม่กล้าเปิดศึกอีกหวั่นมีสูญหายทั้งจังหวัด โดยมาตอนนี้เองนะครับ กองทัพไทยก็กำลังขยับเดินหน้าปฏิบัติการระดับยุทธศาสตร์ ที่ทำเอาฝั่งเขมรต้องร้อนรนออกมาโวยวายกันระงมคีย์บอร์ด หลังเจอพี่ไทยรุกฆาตด้วยรถขุดขนาดยักษ์ คุมงานโดยทหารชุดดำ เปิดปฏิบัติการปิดช่องว่างทางความมั่นคงที่ช่องจอม พุ่งเป้าไปที่โอเสม็ดฝั่งเขมร เพื่อวางรากฐานแนวรบด้วยคันคูมหากาฬ ล้อมคอกรังโจรสแกมเมอร์และฐานเก่าจนเขมรหดหายไปต่อหน้าต่อตา งานนี้ถึงเขมรจะอยากเปิดศึกแค่ไหนก็คงต้องถอย เพราะถ้ายื้อสู้ไทยรอบนี้มีหวังสูญสิ้นอธิปไตยไปเกือบทั้งจังหวัดแน่ๆ โดยเฉพาะมาล่าสุดครับ มันก็เกิดเรื่องคือเป็นกระแสเดือดจัดว่อนโซเชียลฝั่งเขมรขึ้นจนได้ เมื่อมันมีคลิปวิดีโอระทึกขวัญที่พวกคนเพื่อนบ้านนั่นแหละเป็นคนตั้งกล้องถ่ายกันมาเอง เผยให้เห็นภาพที่พวกเขาถึงกับยอมรับในคลิปเลยว่า ร้อนระอุจัด เพราะทหารไทยเราเนี่ยเขาคัดของหนักส่งขบวนเครื่องจักรกลหนัก รถแมคโคร รถขุดขนาดยักษ์ บุกเข้าไปรื้อพื้นที่ปูพรมจัดระเบียบชายแดนไทยเขมรตรงพิกัดด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ประจันหน้าใส่เขมรเต็มๆบนเนินเขา แต่ทว่าความลับดันแตกและกำลังออกอาการสั่นพลวันมันทันที เพราะนักข่าวหรือพวกสายลับเขมรที่แอบส่องเนี่ย เขามโนพรรณนากันไปเองถึงขั้นระบุว่า เหลืออีกเพียงแค่ 250 เมตรเท่านั้น ถนนสายหลักที่จะขึ้นมายังโอเสม็ดหน้าวัดรุดจำเปเนี่ยกำลังจะโดนทัพไทยตัดขาดและปิดกั้นถาวร จนพวกเขาต้องตะโกนถามกันระงมผ่านหน้ากล้องว่า ถ้าเป็นแบบนี้เขมรก็เตรียมพินาศวายวอดแน่ ทุกอย่างมันจะพังหมดแล้ว เราควรทำยังไงกันดี ซึ่งต่อกับเรื่องนี้เองนะครับ มันก็เกิดเพจดังอย่างไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะ ก็ได้ออกมาเผยพิกัดดังกล่าว พร้อมเล่าว่ามีคลิปทหารไทยกำลังคุมกันเครื่องจักรหนักที่กำลังขุดดินแถบช่องจอม ซึ่งเป็นคลิปที่ถ่ายได้จากฝ่ายกัมพูชา พร้อมแคปชั่นว่า อากาศร้อนมาก เหลืออีก 250 เมตร ถนนขึ้นไปยังโอเสม็ดหน้าวัดรุดจำเปเนี่ยอาจจะถูกปิด ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปทุกอย่างอาจจะพังพินาศคุณคิดอย่างไร ซึ่งจริงๆ ทหารไทยเองก็คงไม่ขุดลงไปถึงถนนด้านล่างหรอก บางเพจของเขมรก็อ้างว่ามีทหารไทยชุดดำกับรถขุดอยู่บริเวณแถวหน้าวัด เลยลองไปหาข้อมูลดูพบว่าประมาณจุดนี้ เข้าใจว่าทางฝ่ายไทยน่าจะขุดคันคูยุทธศาสตร์ปิดตั้งแต่ช่องคาลคมุมลงมายังจุดที่ฝ่ายเขมรได้ถ่ายวิดีโอนี้ เพื่อแยกไม่ให้ฝ่ายเขมรเข้ามาวุ่นวายกับฝ่ายไทยในพื้นที่ทางตะวันตกของโอเสม็ดในอนาคต โดยภาพนี้ถือเป็นนิมิตหมายอันดีว่า คันคูยุทธศาสตร์ตั้งแต่ช่องคลคมุมลงมาหน้าผาตรงนี้ น่าจะใกล้เสร็จนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ขณะเดียวกันด้านเพจดังอย่างเพจข่าวชุมชนคนสุรินทร์ที่ได้ออกมาเปิดเผยว่า ตอนนี้เนี่ยชาวเขมรกำลังออกมาบ่นกันระงมในโลกโซเชียล อ้างว่ากองทัพไทย บุกรุกแดนเข้าไปที่ด่านโอเสม็ดจังหวัดอุดรเมียนใจ ตรงข้ามด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ของเรา เข้าไปลึกกว่า 400 เมตร จากจุดชายแดนเดิมที่เคยรับรองกันไว้ โดยจุดนี้เองครับก็ห่างจากด่านชายแดนหมายเลข 15 ที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการระหว่าง2ประเทศมากกว่า 400 เมตร เขาอ้างว่าการรุกรานของไทยเกิดขึ้นหลังจากข้อตกลงหยุดชี้ระหว่างวันที่ 27 ธันวาคม 68 โดยการสร้างรั้วลวดหนามและกำแพงคอนกรีตกัน ซึ่งเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ ในการยึดครองด่านโอเสม็ดอย่างลึกและผิดกฎหมายนี้ กองทัพไทยยังได้สร้างรั้วลวดหนามและยึดครองดินแดนกัมพูชาที่จุดโอคาลคมุม หรือห้วยหมี และภูตาทองเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 69 ซึ่งข้อมูลนี้มาจากนายเมธเมียสเปียก รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรเมียนใจและโฆษกจังหวัด และหลังจากประเด็นนี้เองนะครับได้มีการเผยแพร่ผ่านสื่อ ก็ทำเอากลายเป็นประเด็นดราม่าดังในเขมรทันที พร้อมกับแห่มาสิ้นหวังไปตามๆกัน ว่าถ้าขืนให้เป็นแบบนี้ต่อไป ก็จงยกดินแดนให้ไทยดีกว่า อย่างเม้นนี้ครับก็บอกทั้งน้ำตาว่า ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกยกให้เขาไปเถอะจะได้ไม่มีสงคราม เม้นถัดมานะครับก็บอกว่า ยกให้เขาไปเถอะที่ดินว่างตั้งเยอะ ให้เขาทำมาหากินไป เรามันพวกขี้เกียจมีที่ขายที่มีบ้านขายบ้าน คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า ไปถามพ่อเราดูสิ หมายถึงผู้นำถ้าเขาไม่รู้จักเจ็บปวดกัน ก็ปล่อยให้เขาทำตามใจไปเถอะ คนถัดไปก็เม้นไว้ว่ายังไม่เข้าใจผู้นำเขมรเลยที่ปล่อยให้เขาเอาดินแดนไปตามใจชอบแบบนั้น คนต่อมานะครับก็เม้นไว้ว่า กองกำลังของเราคงจะอึดอัดใจและคงจะลำบากใจสุดๆ ผมอยากจะบอกคำนึงว่าถ้าฝั่งเราทำอะไรเขาไม่ได้เหมือนเดิม ก็กลับบ้านมาเถอะ ปล่อยให้มันทำตามใจมันไปก่อน ความคิดเห็นของเขมรต่อมานี่บอกว่า ผู้นำไม่ใส่ใจทำเสียเกียรติยศและชื่อเสียงของเขมรที่เคยโด่งดังเรื่องการทำสงคราม ตอนนี้เสื่อมหมดเลย เม้นถัดมานะครับก็บอกว่าใครสงสัยเหมือนผมบ้าง พวกมันรุกรานเข้ามาทุกวันแล้วยังจะปิดตาไปถึงไหนอีก ถ้ามันกล้าทำถึงขนาดนี้แล้ว อย่าหวังจะได้ดินแดนคืนเลย นอนรอปลูกกล้วยเถอะที่หมายถึงทำอะไรไม่ได้แล้ว คนต่อมาครับก็เม้นไว้ว่าเจ็บปวดใจเหลือเกินพี่เอ๋ยพูดไม่ออกแล้ว และเลือกตั้งครั้งหน้าก็จะไม่ไปลงคะแนนให้พวกตระกูลหุ่นแล้วด้วย
ចុះ មានអីទេសភាពមើលស្អាតឥឡូវវាកាយយកនេះបន្លាលួសពណ៌វាឈឺចាប់ហ៎បងប្អូនមិនដឹងធ្វើម៉េចវាតាមទៅបត់បញ្ជាធ្លាប់តែកន្លែងយើងដើរលេងសប្បាយដើរល្បាតដើរអីជួបគ្នាតាមហ្នឹងពេលមកអញ្ចឹងទូកុងតឺន័រវានោះមិនដឹងធ្វើម៉េចវាមើលអាម៉ាមើលមេឲ្យបាញ់បាញ់អាម៉ា
បាញ់មួយមេគាត់ឲ្យមើលវាតើវាកម្មភាពវាមិនទៀត។
តែចាអីព្រោះអាចោសៀមអាប្រាស្រក
ពួកអាដេវវាពងក យាមមកអិច
អាណែវ អាណែវកំពុងឈរមើលនោះឯង
វាឈរ យាម មកអិច
ទុក ចែកខ្មាត់ ហើយមើលណែវ។
ដឹងថាកន្លែងពេលមកកន្លែងនេះឈឺចាប់តែនៅមិនសុខទប់ចិត្តមិនបានទៅប្រាំមិននឹងនៅតែមកមើលព្រោះជាទឹកដីរបស់ខ្មែរយើងត្រូវតែមកពេលមកហើយឈឺចាប់ទេត្រូវទៅឃើញព្រោះវាជាទឹកដីរបស់ខ្មែរយើងទាំងអស់គ្នា។
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama